สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะกับ Bell Best Friend Wedding Project ค่ะ พิธีกรงานแต่งงานและนายพิธีที่จะช่วยให้งานของคุณออกมาราบรื่นสวยงามน่าจดจำแล้วก็ประทับใจทั้งคุณและแขกที่มาร่วมงานไปอีกนานแสนนานนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเบลก็มีเทคนิคดีๆนะคะ สาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับพิธีแต่งงานมาฝากกัน วันนี้นะคะว่าด้วยเรื่องของสวมแหวนหมั้นยังไงให้สวยนั่นเอง เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะสำหรับขั้นตอนการสวมแหวนหมั้นที่สวยงามนะคะแล้วก็ช่างภาพเนี่ยสามารถเก็บภาพความประทับใจไว้ได้นะคะ ข้อแรกที่ต้องท่องไว้เลยคือต้องช้าๆค่ะไม่ต้องรีบนะคะ ขั้นตอนแรกนะหยิบแหวนออกมาจากกล่องนะคะแล้วก็โชว์ให้กล้องดูแบบนี้นะคะ จากนั้นค่อยๆว่าที่เจ้าบ่าวนะคะ ค่อยๆเลื่อนไปประคองมือซ้ายของว่าที่เจ้าสาวขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆบรรจงสวม ขั้นตอนนี้ไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆบรรจงสวมเลยนะคะ แล้วก็หันไปมองตากันเล็กน้อยนะคะ ยิ้มนะคะ อมยิ้มไว้เลย ขั้นตอนนี้หน้าไม่ต้องเคร่งเครียดนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ว่าที่เจ้าสาวก็จะกราบลงที่อกหรือว่าที่ตักของว่าที่เจ้าบ่าวก็ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วก็ถ่ายภาพร่วมกันสักเล็กน้อยนะคะแล้วก็เป็นคิวของทางฝั่งเจ้าสาวแล้วค่ะ ที่จะต้องหยิบแหวนหมั้นขึ้นมาสวมให้กับทางฝั่งชายนะคะ ก็เช่นเดียวกันหยิบแหวนขึ้นมานะคะ โชว์ให้กับกล้องดูนะคะ เรียบร้อยแล้วก็ค่อยๆประคองมือซ้ายของฝ่ายเจ้าบ่าวขึ้นมานะคะ แล้วก็บรรจงสวมแหวนไปที่นิ้วนางข้างซ้ายอย่างช้าๆ จะเห็นว่าเบลจะเน้นมากว่าทุกขั้นตอนต้องดำเนินไปด้วยความช้าๆนะคะ เพื่อให้เหมือนกับว่าเราไม่ได้เร่งรีบมากเกินไป แล้วก็ตากล้องเนี่ยสามารถเก็บภาพความประทับใจนั้นไว้ได้มากที่สุดนะคะ รวมถึงวิดีโอต่างๆด้วย เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเจ้าสาวสวมแหวนให้เจ้าบ่าวเสร็จแล้ว ตรงนี้เนี่ยเจ้าบ่าวไม่ต้องกราบนะคะ ไม่ต้องกราบ เพียงแค่ยกมือขึ้นมาพนมมือระดับอกแบบนี้นะคะ แล้วก็รับไหว้ในไมตรีจิตกันแค่นั้นเองค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกสาระดีๆหนึ่งนะคะ ในช่วงของพิธีการสวมแหวนหมั้นนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยถ้าฟังแล้วแล้วใครที่กำลังจะเข้าพิธีแต่งงานก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ออกไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ